นะผมวันนี้จะมาสอนลงภาพ Under Fire นะผมก็อันดับแรกให้เราเข้าดิสมานะผมผมทิ้งลิงก์ดิสใต้คลิปนะผมก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะผมพอเข้ามาปุ๊บมันจะเขียนคำว่า all free นะ ให้เราหาคำว่า GTA 5 setting นะผมก็คือคลิปนี้กดโหลดไปเลยนะครับผม ปุ๊บกดเปิดมาให้เราคลิกขวา edit นะครับ แล้วก็คลุมคำว่า setting จนถึง audio ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไว้ปุ๊บแล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับผม app data
เป็นไม่กี่ครั้งที่เธอมาบอกว่ารักแล้วก็ฝันดีฉันก็แค่กลัวแต่เธอไม่รักกลัวฉันเป็นคนไม่ดีให้เธอลองมองในตาของฉันช่วยมองมันเอาไว้ที่เพราะเธอนั้นเปรียบเสมือนความหวังอยากจะอยู่ให้ทั้งปีเธอไม่เคยพูดคำว่ารักเพราะว่ากลัวฉัน
แล้วก็เห็นคำว่า citizen fx แล้วก็ GTA 5 setting ครับผมให้เราคลิกขวา edit นะ แล้วก็วางซ้อนไปเลยนะครับคลุมตรง setting ถึง audio นะครับแล้วก็ Ctrl V วางไปเลยปุ๊บ อ่ะ แล้วกด save นะครับผม Ctrl S หรือไม่ก็คลิกซ้ายตรงนี้แล้ว save นะครับผม แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะเอาภาพเดิมๆคืนมานะครับผมแบบว่าไม่อยากเล่นภาพ
ใจเลยเกิดคำถามขึ้นมามากมายว่ามันจะเป็นไปได้ไงเธอทำมันไม่ได้รักถ้ามันไม่มีเยื่อใยและฉันจะอยู่ไปเพื่อใครถ้าไม่ใช่เธอคนนี้
Under Fire นะผมให้เราพิมพ์ app data นะครับผม ปึ๊บ ไปที่ Citizen FX นะครับผม แล้วก็ให้เราลบไฟล์ตัวนี้นะครับ GTA 5 setting นะให้เรากด delete ไปเลยนะ อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้ ก็ใครที่สนใจเซตคอมแยกนะครับผมทางร้านผมก็รับ
เธอไม่ใช่เธอ
setting นะครับผมเซตคอมนะเพิ่ม MP นะผมก็
คิดถึงเธอเหลือเกินฉันอยากเธออยู่ตรง
รายละเอียดตามนี้ผมใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูได้ครับ
อยากจะมีเธออยู่ just put your body
เดี๋ยวผมก็ IP ก็ประมาณนี้ครับผมก็หลังจากลง Under Fire มาก็เดี๋ยวผมไปแถมช็อตให้ดูนะครับ
ฉันแค่อยากบอกทุกพื้นที่ที่ฉันมาโวยวาย
ว่าไฮไลท์แบบว่า
ใส่เธอ
ไม้ลั่นไหมหรือว่าไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูนะ
รอบแต่เธอบอกว่าไม่เป็นไรจะเต็มใจถึงแม้ว่าภายในใจของเธอนั้นมันจะร้อนสักเท่าไหรจะอยู่ตรงนี้สัญญาจะไม่จากไปไหน ตอนที่ตัวฉันดึงเธอมากอดไว้เธอไม่ต้องกังวลอะไรว่าเธอจะปลอดภัย ฉันเพียงแค่ต้องการจะอยู่กับเธอจะ all the night ถ้าผมไม่รบกวนฉันขอเป็นคนที่ปลอบใจ I just wanna take you to the sky alright มีแค่เพียงคำพูดคำเดียวที่ฉันจะบอกว่าทุกครั้งและทุกทุกคราที่เธอ take care ฉันขอบใจ ตอนนี้ได้อยู่กับเขาก็ได้แต่หวังว่าเธอจะอยู่ตลอดไป เธอเคยทำฉันเอาไว้สินายจะลองไหม ขอกอดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอย่าไปบอกใคร I told you girl เดี๋ยวกลับมานะมันคือคำปลอบใจ คงไม่ได้เจอกันอีกสักพักแล้วเธอจะรอไหมเพราะบท